ครับก็เดินทางเข้าสู่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาแอ่วที่สกายวอล์กนะครับดอยสะเก็ดครับใกล้ๆบ้าน ครับใกล้ๆบ้านเราเชียงใหม่บ้านเรานะครับผม ครับก่อนจะเข้าไปยังสกายวอล์กนะครับก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับคนละ 40 บาทนะครับ ชุดมือลูกประสานมือแฟนนะครับค่อยๆเตียวเข้าไปนะครับ พบกับความเสียวบนสกายวอล์กดอยสะเก็ดครับตอนนี้เรากำลังเดินบนสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กที่ ดอยสะเก็ดนะครับใกล้ๆบ้านเราเนาะ ก็ ผ่านไป เสียวไปนะครับ มันจะหวาดเสียวอย่างไรก็ ต้องไปดูกันครับเนาะ บอกได้เหรอ ถ้าพอทั้งลุ่ม กระจก บนสกายวอล์กนะครับก็ ครับด้านบนนี้นะครับท่านก็จะได้เห็นทิวทัศน์นะครับในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ซึ่งปกคลุมไปด้วย ภูเขานะครับ แม่น้ำลำธารนะครับ แล้วก็มีวัดนะครับวัดพระธาตุ ดอยสะเก็ดครับ ครับพื้นก่อปูด้วยกระจกนะครับ แต่กระจกยังหนานะครับกาจ้างก็นะครับ อันนี้ก็ทิวทัศน์นะครับ ที่เรามองจากบนในสกายวอล์กไปนะครับ เราจะเห็นเมืองดอยสะเก็ดนะครับ จะเห็นหนองบัวครับเห็นพื้นที่ของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ จาก มุมภาพแห่งมุมหนึ่งนะครับ ผม ก็ ตอนนี้ก็จะออกแล้วนะครับเนาะ ละอ่อนน้อยละอ่อนนิดนะครับ มากันนักนะครับ ก็ หวาดเสียวพ่องนะครับ ก็ก้อยเตียวออกไป
เย็นสบายเจ้า
เย็นสบายลม
ลมเย็นสบายอากาศก็ดีค่ะ
อากาศก็ดีเนาะเย็นสบายเนาะ ครับความงามแห่งธรรมชาติหรือพระเจ้าได้สร้างสรรค์ไว้นะครับ คือกับมนุษย์นะครับ คืออยู่กับมนุษย์ได้เหมือนๆนะครับเนาะ ครับหมู่เฮาก็ต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ สรรพสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าได้สร้างมานะครับ ดูแลนะครับปกป้องนะครับ เพื่อลูกหลานในอนาคตนะครับ ที่จะได้ชมความงดงามเหมือนกับคนยุคปัจจุบันนะครับ หลังจากชมพอใจแล้วนะครับ ก็ออกมาจากสกายวอล์กนะครับ กลับไปยังพื้นที่เดิมนะครับเนาะ
มีร้านกาแฟ
แนวผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านกาแฟนะครับที่สามารถที่จะชมทิวทัศน์นะครับ กินกาแฟไปตัว นะครับ ชมทิวทัศน์ไปตัวนะครับก็ถือว่าเป็นแหมอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ที่เอาได้มาเยือนที่วัดดอยสะเก็ดนะครับเนาะอันนี้ก็คล้องนี่ก็ดังกันนะครับละอ่อนก็จะมาซ้อตีแหงก็ไม่ค่อยมีเนาะ ยกก็ไม่ค่อยดังนะครับเนาะอ๋อ ครับผมก็อันนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะครับเอาคงจะต้องลาจากพี่น้องไปด้วย เพียงแค่นี้นะครับสลามอะลัยกุม